สวัสดีครับผมไฟเตอร์เดย์ครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวสินค้า deck พร้อมเล่น ห้าสิบเก้า บาท deck โรงเรียนจอมมารจาก Magic World ครับผม Buddy Fighter คือเท็ตสึยะ และ Buddy Monster คือแอสโมไดนั่นเอง ไปดูกันครับว่ากล่องนี้ให้อะไรเรากันบ้างครับผม ครับผมก็เป็น deck พร้อมเล่น ห้าสิบเก้า บาทนะครับ กล่องเดียวเล่นได้เลยนะครับจาก Magic World ครับผมนะฮะในกล่องนะครับก็จะแถมการ์ดเรืองแสงในกล่องให้ด้วยก็คือเป็น แอสโมได ที่เป็น Buddy Monster นะครับผมจะเป็นการ์ดฟอยล์นะครับ หลังกล่องก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับสำหรับวิธีการสอนเล่นนะครับ วิธีการเล่น Buddyfight ใครไม่เคยเล่นสามารถไปรับชมคลิปวิดีโอการสาธิตการเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็รายชื่อการ์ดสามารถสแกนดูได้ว่าในกล่องนี้ให้อะไรเราบ้าง แล้วก็คลิปนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูเป็นใบๆเลยว่าให้อะไรมาและใบนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับผมอ่ะไปแกะกันเลยครับผม deck พร้อมเล่นนะครับหนึ่ง deck นี่ครับ ตัวหน้ากล่องครับเป็นคุณครูจอมมารเลือดร้อนแอสโมไดเป็นการ์ดจากภาค Triple D นะครับผมเป็น monster size หนึ่งมี power ห้าพัน สอง critical แล้วก็ defense หนึ่งพัน นะครับ นี่ครับ Buddy Monster จะให้มาเป็นฟอยล์นะครับ ส่วนการ์ดธรรมดาอีก สี่ ใบครับผม ก็จะเป็นแอสโมไดนะครับ ห้า ใบครับ บังคับว่า คุณครูจอมมารเลือดร้อนแอสโมไดจะเป็น Buddy Monster นั่นเองครับผมความสามารถของการ์ดนี้นะครับ มี call cost นะครับแอสโมได call cost คือจ่าย สอง gauge แล้วก็นำ monster ที่ติดเผ่า เจ็ดสิบสอง เสาหลักนะครับ ดูตรงเผ่าตรงนี้นะครับผมคุณลักษณะนี้ หนึ่งใบเนี่ยขึ้นมือนะครับผมกับขึ้นมือเป็น call cost นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจ่าย call cost เนี่ยยังไงก็ได้ขึ้นมือแน่นอนนะครับ ยังไงคู่แข่งเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะมา retire ก่อนที่เราจะช่วงที่เราจ่ายค่า cost ใดๆได้นะครับผมได้นำขึ้นมือแน่นอน ความสามารถครับคือเมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับทำลาย monster หนึ่งใบในสนามของคู่แข่ง จากนั้นหากเรามี เจ็ดสิบสอง เสาหลักนะครับที่เป็นคุณลักษณะเนี่ยใบอื่นในสนาม สาม ใบหรือมากกว่าทำลายการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งครับความสามารถแรกเนี่ยเข้ามาได้ยิง monster แน่นอน หนึ่ง ใบไม่กำหนดไซส์นะครับส่วนจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นความสามารถต่อเนื่องนะครับมันจะเช็คว่าเรามี เจ็ดสิบสอง เสาหลักใบอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับรวมแล้วเนี่ยสามใบหรือมากกว่าหรือเปล่าซึ่งเรามีช่อง monster สามช่องนะครับก็คือซ้ายขวากลางแอสโมไดมันต้องไปจองอยู่แล้วหนึ่งช่องนะครับเพราะฉะนั้นช่องที่เหลือเนี่ยมันจะเหลือ monster สองช่องช่อง item หนึ่งช่องแล้วก็มันจะมีเวทเซตที่เป็นเจ็ดสิบสองเสาหลักด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับจะรวมอยู่ด้วยนะครับมันไม่ได้บอกว่าเป็น monster นะครับมันบอกว่าเป็นการ์ดที่ติดคุณลักษณะเจ็ดสิบสองเสาหลักเท่านั้นและ การยิงเนี่ยครับผมทำลาย monster หนึ่งใบเนี่ยไอจากนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเลือกใบเดิมได้นะครับมันเป็นความสามารถที่เราไม่ได้เลือกสองใบไงเราเลือกเป็นหนึ่ง target ก่อนแล้วจากนั้นค่อยมาเลือกอีกหนึ่ง target กลายเป็นว่าถ้า monster นั้นที่เราต้องการจะทำลายถ้าเขามี soul guard นะครับเราสามารถที่จะเลือกใบเดิมได้นะครับ นะครับหรือถ้าเราเลือกยิง monster หนึ่งใบเราจะไปเลือกทำลายการ์ดอะไรก็ได้จะไปทำลาย item ก็ได้เวทเซตก็ได้นะครับหรือไม้ตายเซตก็ได้นะครับอีกหนึ่งเป้านั่นเองนะครับผมใบนี้ก็เป็นการ์ด key หลักในการทำเกมนะครับเคลียร์บอร์ดคู่แข่งได้แล้วก็มันไม่ได้ระบุด้วยว่ามันจะเกิดได้กี่ครั้งในหนึ่ง turn หรือมันจะลงได้กี่ครั้งในหนึ่ง turn เพราะฉะนั้นยิ่งเรามีแอสโมไดเนี่ยสองใบก็พอนะครับมันสามารถขึ้นขึ้นลงลงนะครับยกตัวเองได้นะครับตามที่เรามี gauge เราสามารถทำลายเขาได้หมดบอร์ดนะครับผมอ่า เริ่มเก่งขึ้นมาแล้ว ใบต่อไปครับ เจ็ดสองเสาหลักเราจะเน้น monster เป็นไซส์หนึ่งนะครับมันต้องลงไหล ลงจำนวนเยอะนะครับเพราะแอสโมไดเนี่ยต้องการเจ็ดสองเสาหลักในสนามเยอะ ต่อมาครับผมแช็คจอมโกหก เป็น monster size หนึ่งครับ มีความสามารถนะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหากเรามีเจ็ดสองเสาหลักใบอื่น สองใบหรือมากกว่าในสนามเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ เราจะใช้ความสามารถ Truth Death Come from Life ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ครับนะอันนี้มันจะระบุชื่อ skill มานะครับเพราะฉะนั้นจำกัดการใช้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยกขึ้นยกลงแล้วก็จะจั่วเรื่อยๆอันนี้ก็คือจะกันไว้นะครับไม่ให้ฟาร์มหนักการ์ดจากชุดเก่าเนี่ยมันจะระบุประมาณนี้นะครับชุด Triple D มันยังมี จำกัดการลงอยู่ นะฮะ เป็นใบลงมาจั่วนะครับง่ายๆ นะครับให้มาสี่ใบนะครับ ใบต่อไปครับจอมทรยศอาวานัส monster size หนึ่งครับอันนี้ power น้อยนะครับผมมีสอง critical แต่ตัวนี้มันอมตะนะ มาดูความสามารถครับเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จครับเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือหรือนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul monster ของเราในสนามได้นะครับผม ที่ไม่ใช่จอมทรยศอาวานัสนะ ก็เอาไว้ขวางไว้ช่องกลางก็ได้นะครับเวลาโดนโจมตีหรือโดนยิง เคลียร์บอร์ดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสามารถในการทำลายจ่ายหนึ่ง gauge ครับถ้าเรามี gauge แล้วก็เอาอาวานัสเนี่ยขึ้นมือได้นะครับมันจะ ไม่มีทางตายเลยนะครับผมอืมอึดมากๆนะครับ ให้มาสี่ใบ เป็นเจ็ดสิบสองเสาหลักกันหมดเลยนะครับ deck นี้ monster size หนึ่งเนี่ยครับผม นักล่าแห่งป่าปีศาจ เลลาเย่ นะครับการ์ดนี้ไม่สามารถ call ลงในสนามที่ช่องกลางได้นะครับผมก็ไม่มี call cost ครับแต่ว่าห้าม call ช่องกลางนะครับมี power เยอะหน่อยนะ power ห้าพัน สอง critical นะ ให้มาสี่ใบอ่ะใบต่อไปครับ ใบนี้ก็สำคัญมากเช่นกันครับใบนี้ สถาปนิกแห่งโลกมารซามิกิน่านะครับผมมี call cost นะครับอันนี้จ่ายหนึ่ง gauge ครับเมื่อการนี้เข้าสู่สนามค้นหา การ์ดที่เป็น Magic World นะครับที่มีความสามารถเซตไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราแล้วก็นำขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ดไม่ได้ระบุนะครับว่ามันจะใช้ได้กี่ครั้งในหนึ่ง turn นะ เพราะฉะนั้น ลงมาหนึ่งใบ search หนึ่งใบแล้วก็ลงใบที่สองจ่ายลงมาปุ๊บก็ search เวทเซตของ Magic World อีกหนึ่งใบนะครับผมอืมซึ่งไอเวทเซต Magic World เนี่ยในชุดนี้ก็มีให้นะครับหรือใครอยากจะหาเพิ่มแบบต่างๆก็มีชุดอื่นๆนะครับลองดูนะครับผมก็ใบนี้ก็จะเป็นใบสามัญที่จำเป็นต้องใส่สี่ใบเลยนะครับก็ให้มาสี่ใบพอดีต่อไปครับผมเป็น monster size สองเพียงแบบเดียวใน deck นี้นะครับ แต่เป็น monster size สองที่ตัวมันเองเนี่ย มันจะลดไซส์ได้จากเวทเซตของเรานะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเวทมนต์เซตของเราเนี่ยมันลดไซส์ได้ยังไงนะครับผม อันนี้มีความสามารถนะครับการ์ดเวทมนต์ Magic World ของเราทุกใบ cast cost จะใช้ gauge ลดลงหนึ่งครับโอ้โหคือ Magic World จะเป็น World ที่เราเนี่ย ใช้การ์ดเวทมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับผมก็สมกับคำว่า Magic World นะครับผม การ์ดเวทมนต์ของ Magic เนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะส่งผลหลายๆอย่างในการทำเกมการฟาร์มหรือการ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ Magic World เป็น deck ที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการใช้เวทมนต์ที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ เวทมนต์แล้ว cast cost ลดหนึ่ง gauge นะครับมีผลมากๆนะครับในการประหยัด gauge แล้วการ์ดใบนี้มันอยู่ในสนามแบบ continue นะครับความสามารถมันอยู่ตลอดไม่ว่าเราจะใช้ turn ใครมันจะลดหนึ่ง gauge เสมอเสมอทุกๆใบที่เราใช้เลยนะครับผม ใบนี้เป็น monster size สองนะครับนะแต่เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าเวทเซตมันจะเป็นในรูปแบบไหนครับ เวทมนต์เป็นบ้างนะครับผมอ่าแล้วครับใบแรกครับผมกุญแจแห่งโซโลมอนเล่มที่หนึ่งโอ้การ์ดเก่ามากนะครับจากชุด บี ที สอง ภาคแรกเลยนะครับเป็นความสามารถเคาน์เตอร์ครับนำสองใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge เป็นการ์ดชาร์จ gauge แบบง่ายๆใช้แบบเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะครับใช้กี่ใบก็ได้นะ ให้มาสี่ใบครับแน่นอนครับมีกุญแจ หนึ่งแล้วก็ต้องมีกุญแจสองมาให้นะครับผมอ่าเวทมนต์ใบต่อไปครับ เป็นกุญแจแห่งโซโลมอนเล่มที่สองครับผม ความสามารถคือเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยหากมีกุญแจโซโลมอนนะครับเล่มที่หนึ่งในช่อง drop เราก็จะได้จั่วหนึ่งใบไม่ได้จำกัดว่าร่ายได้กี่ครั้งในหนึ่ง turn เพราะฉะนั้นขอแค่มีกุญแจแห่งโซโลมอนในช่อง drop เพียงแค่ใบเดียวเรามีกุญแจแห่งโซโลมอน เล่มที่สองเนี่ยกี่ใบก็ไล่ปุ๊บฮิวจั่วฮิวจั่วได้เลยนะก็จะเป็นใบที่ใช้สำหรับเปลี่ยนมือแล้วก็เพิ่มเลือดได้นะครับผมเวทมนต์ใบต่อไป นะครับ ให้มาสองใบนะครับ Magical Goodbye เป็นเคาน์เตอร์ครับ สามารถนำ monster หนึ่งใบที่มีไซส์สองหรือต่ำกว่ากลับขึ้นมือของเจ้าของได้ อันนี้ไม่ได้ระบุว่าฝ่ายใคร เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือก monster ของเราเนี่ยขึ้นมือหลบ penetrate ได้ด้วยนะ ให้มาสองใบนะครับ ให้นี่ เวทมนต์ใบต่อไป อันนี้ก็ให้สองใบเช่นกันครับ What's up เป็นยังไงบ้างนะครับผม มี cast cost ครับ จ่ายสอง gauge call เจ็ดสิบสอง เสาหลักไม่เกิน สาม ใบในช่อง drop ที่มีไซส์สองหรือต่ำกว่านะครับ ก็ลงมาในช่องที่แตกต่างกันโดยจ่าย call cost นะครับ แล้วก็เราจะไม่สามารถ call monster ที่ไม่ใช่ monster ไม้ตายได้จนจบ turn นะ ก็คือ พอร่ายใบนี้แล้วปุ๊บ เราจะร่าย monster แบบปกติไม่ได้อีกแล้ว เว้นแต่ว่าใบนั้นจะเป็น monster ไม้ตายถึงจะลงได้นะครับผม แล้วก็เราสามารถร่าย What's up นะครับ ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับผมนะ ใครอ่านแล้วงงก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากร่ายใบนี้แล้วเราจะ call monster ปกติไม่ได้แล้ว จะ call ได้แต่ monster ไม้ตายนะให้มาสองใบนะครับ ต่อมาครับเป็นเวทมนต์เซตนะครับ เวทมนต์เซต สุดยอด barrier แห่งโซโลมอนให้มาสองใบครับ มี cast cost นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge นะเป็นเวทเซตเห็นไหมครับ เวทเซตก็คือเป็นเวทมนต์ที่เวลาเราใช้แล้วเนี่ยมันจะยังคงอยู่ในสนามตลอดเวลานะครับผมไม่ไปไหนนะครับ ต่างจากเวทมนต์ปกตินะครับ เวทมนต์ปกติคือใช้แล้วก็จะลง drop ไปนะครับ ถ้ามีความสามารถเซตมันจะอยู่ในสนามนะครับ ความสามารถคือ monster เจ็ดสิบสอง เสาหลักที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น สอง ทุกใบในสนามของเราไซส์จะลดลง หนึ่ง นั่นไง เห็นไหมครับว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยเล่นเจ้าซากันเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะลดไซส์ให้เหลือหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถลง monster แบบไม่ oversize ได้นะครับ ลงเจ้านี่ไว้หนึ่งใบนะครับ ช่องซ้ายช่องขวาก็ได้นะครับผม แล้วก็ช่องอื่นๆนะครับ เราก็จะลงได้เต็มพื้นที่ เพราะว่า deck นี้ monster size หนึ่งทางนั้นเลยนะ ก็จะลงเต็มเต็มสูบได้เลยนะครับ ลดลงแล้วก็เราสามารถเซตเจ้าเนี่ยได้แค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับเนี่ยความสามารถมีแค่นี้ครับ แค่ลดไซส์ ถ้าเรามีเจ้าซากันอยู่ในสนามอยู่แล้ว เจ้านี่ก็จะไม่ต้องจ่าย cast cost นะครับ ก็คือลงฟรีได้เลยนะครับ ไม่จ่าย gauge อ่ะ ให้มาสองใบครับ ต่อไปเป็นเวทมนต์เกี่ยวกับการป้องกันครับ ผมโล่แห่งโซโลมอนร่ายได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีครับ เคาน์เตอร์ครับ เป็นการยกเลิกการโจมตีหากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link attack ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ที่สำหรับยกเลิกการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ใช้ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไร ยากเย็นนะครับ ไม่มี cast cost ด้วย ไปต่อมาครับ Magical Glue นะครับ Glue มาจากกาวนั่นเองนะครับผมมี cast cost หนึ่ง gauge มา เคาน์เตอร์ครับเลือกหนึ่งอย่างมันมีให้เลือกสองอย่างนะครับนำ item หนึ่งใบในสนามกลับขึ้นมือเจ้าของ นะครับและอีกหนึ่งความสามารถคือ Rest Monster หนึ่งใบของคู่แข่งที่มีไซส์สองนะครับมันจะระบุเลยว่าไซส์สองเท่านั้นนะครับผม ใบนี้จะมีความสำคัญก็ต่อเมื่อเวลาเราเจอกับ deck ที่มี item นะครับโหดๆนะครับเราสามารถใส่เจ้านี่ไปช่วยได้อย่างเช่น deck พวกที่ item ไม่โดนทำลายนะครับไม่โดนทำลายด้วยเราสามารถใช้เจ้านี่ยกได้อย่างง่ายได้เลยนะครับกลับขึ้นมือไปเลยนะสามารถแก้ทาง deck ที่เขามี item โหดได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนใครที่เจอ monster ที่เขาเป็นไซส์สองแล้วก็โหดๆนะครับอย่างพวก deck กาก้าที่ monster จะเป็นไซส์สองนะครับเราสามารถจับ rest ก่อนได้เขาจะไม่สามารถใช้ skill G Evo ได้ถ้าเขาไม่ได้สั่งโจมตีนะเรา rest เขาไว้ก่อนได้เลยใบนี้ก็มีความสำคัญในการป้องกันของ Magic World ได้ดีมากครับผม ต่อไปเวทมนต์นะครับผม Good to go Good to go นะครับเคาน์เตอร์ครับนำ monster หนึ่งใบในสนามที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่ากลับขึ้นมือแล้วเราก็จะได้พลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยด้วยนะครับโอ้วันนี้ก็เป็นใบยกอีกเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่ายกได้แค่ไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่านะครับผมแต่เราก็จะได้เพิ่มพลังชีวิตด้วยหนึ่งหน่วยอ่า ก็ยกฝ่ายเราได้นะครับผม Magic World ก็ยังเวทมนต์อยู่ครับเป็นอะไรที่มันให้เวทมนต์มาหลากหลายแบบมาก Nice One การ์ดฟาร์มสุดคลาสสิกนะครับผมที่เรียกว่าถ้าเป็น Magic World เนี่ยมันใส่เต็มสีได้เลยนะครับ deck นี้ให้มาสองใบใครอยากได้สีก็ซื้อสองกล่องนะครับ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge ครับเราจั่วสองใบไล่ Nice One ได้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมเป็นใบจั่วคุณภาพที่ยังคงอยู่ตลอดกาลนะของ Magic World มันจั่วง่ายมากๆนะครับผม ไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับสองใบครับ กลับมาที่ item กันบ้างครับ item ใบนี้จะไม่ได้ติดคุณลักษณะของเจ็ดสิบสองเสาหลักนะครับมีติดคุณลักษณะของอาวุธนะครับผมตอนใช้ระวังให้ดีนะฮะ มี Equip Cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge ครับ skill เป็น Act เราสามารถ rest การ์ดใบนี้เพื่อสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วย หากเราและคู่แข่งมี monster คนละหนึ่งใบในสนามนะครับสร้างความเสียหาย กับพลังชีวิตของคู่แข่งอีกหนึ่งหน่วยนะครับก็ rest หนึ่งครั้งยิงสองหน่วยยิงโดยตรงไปเลยนะมันไม่จำเป็นต้องตีนะครับมันก็สร้างความเสียหายได้นะครับขอแค่เงื่อนไขครบนะครับ rest การ์ดก็ยิงได้เรื่อยๆนะ ให้มาสองใบครับ item อีกหนึ่งแบบนะอันนี้เป็นเจ็ดสิบสองเสาหลักด้วยนะครับผมมีคุณลักษณะครบนะครับ มี Equip Cost จ่ายหนึ่ง gauge ครับสามารถสั่งการ์ดใบนี้โจมตีได้แม้ว่าเราจะมี monster ที่ช่องกลางนะตีข้ามได้ อีกหนึ่งความสามารถครับตราบเท่าที่มีเจ็ดสิบสองเสาหลักใบอื่นในสนามเราสามใบหรือมากกว่า การ์ดนี้จะมี power เพิ่ม สองพัน แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่ง critical ครับ นับเป็นใบอื่นนะครับ monster สามช่องเราก็ มี power เป็น ห้าพัน แล้วก็สอง critical แล้วนะครับผม สุดท้ายเป็นไม้ตายนะครับ deck นี้จะเป็น monster ไม้ตายนะ monster ไม้ตายเป็นไซส์สองนะครับ เป็นไซส์สอง ซึ่ง monster ไม้ตายจะสามารถ call ได้ในช่วง Final Phase เท่านั้นนะครับ แล้วก็ call จากบนมือแบบปกติได้เพียงแค่ครั้งเดียว monster ไม้ตายมี power หกพัน สอง critical นะครับ defense ห้าพัน นะครับ มี call cost ครับจ่าย สอง gauge นำ monster Magic World หนึ่งใบหรือมากกว่าในสนามเราเข้าสู่ soul ของ monster นี้นะ ความสามารถครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำ monster ทุกใบในสนามของคู่แข่งกลับขึ้นมือ และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตของคู่แข่งเท่ากับจำนวนการ์ดที่ถูกนำขึ้นมือ การ์ดใบนี้มี soulguard นะครับ ความเก่งของตัวนี้นะครับก็คือนอกจากที่จะ โจมตีไปปกติแล้วสาม wave ปกตินะครับ หรือถ้าจะมี item ที่ตีข้ามเข้าไปก็จะเป็นสี่ wave นะครับผม เจ้า monster ตัวนี้ก็จะลงมาใน Final Phase เป็น wave ที่ห้า และสามารถมายืนขวางช่องกลางได้เพราะเขามี soulguard นั่นเองนะครับผม เป็นความสามารถเมื่อลงนะครับ เมื่อลงเข้ามาเพราะฉะนั้นตอนที่มันลงมาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นแล้วมันก็จะเหลือแค่ตีธรรมดานะครับ ตีธรรมดา หกพันสอง คินะครับ แต่การยก monster คู่แข่งทั้งหมดนั้นขึ้นมือนะครับ ก็เป็นการเคลียร์บอร์ดได้ในระดับหนึ่ง อีกทั้งยังสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งโดยตรงได้อีกด้วยนะครับ ก็เป็นการ์ดปิดเกมอีกหนึ่งใบนะครับ ที่ในภาค Triple D เนี่ยเขาจะมี monster ไม้ตายเป็นกิมมิคในการเล่นนะครับผม ให้มาสองใบนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายก็จะให้ flag มาครับ Magic World นั่นเองนะครับผม deck นี้ก็จะเป็น deck พร้อมเล่นนะครับ ที่ สามารถซื้อไปเล่นได้เลยนะครับ เพียงกล่องเดียวเท่านั้น แต่ว่าก็จะแนะนำให้ซื้อสองกล่องนะครับ เพราะเราจะได้การ์ดใช้งานบางอย่างเนี่ยได้สี่ใบนะครับ กล่องหนึ่งเนี่ย บางใบเนี่ยที่เราอยากใส่สี่ใบนะครับ มันให้มาสองใบเท่านั้นเองนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับผมแต่ถ้าให้สมบูรณ์เลยซื้อสองกล่องครับ กล่องละห้าสิบเก้าบาท วางจำหน่ายแล้ว ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็มีร้านหนังสือนะครับ หรือว่าร้านการ์ดก็มีจำหน่ายนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป เพื่อที่จะมีคลิปต่อๆไปนะครับ มานำเสนออะไรดีๆแบบนี้อีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ